คร่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทที่ 11 ตอนที่ 12 แล้วนะครับ วันนี้ก็จะอ่านแบบภาษาล้านนาเก๊าเหง้าให้ดูนะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบกับภาษาปริวรรตแบบที่ 2 แบบที่ 3 ดูนะครับ ว่าเก๊าเหง้าเป๋นอย่างเอี้ยนะครับ ไปเขียนไปเป๋นแบบที่ 2 และแบบที่ 3 เพื่อบรรยายให้คนอื่นได้ฮู้ได้ฟังเนี่ย มันเป๋นอย่างใดนะครับ ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ เจิญรับฟังได้เลยนะครับ สารภีปวง ปูเผิ้งบินเต๊า สนสอดเข้าจมดวง หมากกอกหมากนะ สั้นเป้าไม้จ๋วง ขยอมปวง อุ่นอ่อนดอกสร้อย หมากม่วงคำแดง เหมือนแก้มสาวน้อย หมากซางดอย ลูกเงาะ ลำสาดลำไย เมาสาคะเซาะ ขะเมาะเอื้องนานา ตังกาละพฤกษ์และเกษณา ดวงดอกเป๋นยา ราคาบ่น้อย ทะแบกหูกวาง ไม้ยางเป๋นถ้อย ตะเคียนดง ไม้ฮัก ไม้หัดต๋านทราย เมาสายหมากควัด ตี๋นตั้งหุ้มใบมุง ไม้เหวไม้งุน ทรงต้นล่ำสูง เดื่อเกี้ยงไม้ลุง นมงัวหมากห้า เกี้ยแลจ๋วง ลอยบนเป๋นต้า ไม้กอนตา หมากสัก มูกน้อยมูกหลวง มีสารพัด สัตว์สิ่งถ้วนนานา ล้วนแต่นกวิหคปักษา เข้าขวากบาตา อี่ฮูแลอิน บางลอกแซวดง หมากปกข้าวมิ้น ทะเว้าวอนฮ่ำฮ้อง จู้ต้นป้อเฮย แลหม้อปากวอง นกดอดด้องผีพาย นกงุมนกเก๊า นกเป้าฝูงหลาย จับอยู่ญาติยาย กิ๋นผลหมากมุ่น กาลาบหงสา ป่าตาหางกุ้ม นกยูงคำแอ่นฟ้อน